ข่าวข่าวพระภิกษุสงฆ์ในเมืองไทยยามนี้ นับวันจะเสื่อมถอยลงเรื่อยๆตามยุคสมัยที่มีเรื่องล่อหลอกให้คนหลงเชื่อมากมาย คนหัวโล้นห่มเหลืองสร้างภาพให้กลายเป็นผู้วิเศษ สร้างวัตถุมงคลมากมายแทนพระธรรมคำสอนประชาชนถูกหลอกให้เชื่อในเรื่องประหลาด พร้อมปลุกความเชื่อ สร้างภาพลวงตาว่าการบริจาคเงินมากมายมหาศาล สามารถแลกกับมูลค่าเพิ่ม ความร่ำรวยและสิ่งที่ตนมองไม่เห็นคนห่มเหลืองหลายคนมีข่าวพัวพันกับสีกา รวมถึงเรื่องเงินบริจาคตลอดจนเงินทอนวัด ในยุคนี้ความบริสุทธิ์ขาวสะอาดของผ้าเหลืองเต็มไปด้วยด่างดวงด่างพร้อย เรื่องข่าวข่าวมีมาตั้งแต่พุทธกาล แต่สมัยนั้นเป็นเรื่องกล่าวเท็จของนางมาณวิกา ในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการแสดงละครเวที เรื่องมาณวิกา เดอะมิวสิคัล ที่โรงละคร เอ็ม เธียเตอร์ เป็นละครเวทีที่พาผู้ชมไปสู่แดนภารตะ ซึ่งมีไม่บ่อยในวงการบันเทิงบ้านเรา แม้เรื่องราวของนางมารผู้นี้จะเกี่ยวพันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้นพุทธกาลล่วงมาแล้ว แต่มิวสิคัลเรื่องนี้ไม่ใช่ละครศาสนาที่เดินเรื่องเนิบช้า หากแต่จะถ่ายทอดออกมาในแนว เอ็ม วี ที หรือละครเพลงที่ผสมผสานเทคโนโลยีเสมือนจริง มองอดีตแต่สะท้อนสังคมในยุคดิจิทัล หัวใจหลักคือการกลับมาของนางอมิตดา เมียชูชกในเวสสันดรชาดก มาเป็นนางมาณวิกา ซึ่งเรื่องของนางปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกชื่อมหานิบาตชาดก หรือพระเจ้าสิบชาตินอกจากนางมาณวิกาแล้ว ตัวละครอื่นถูกสมมุติขึ้นเพื่ออิงให้มีเรื่องราว เดินเรื่องด้วยการละครสมัยใหม่ สนุกสนาน ตระการตาด้วยแฟชั่นคอสตูมแบบสวยๆตามสไตล์อินเดีย ครบรสที่จะพาคุณไปพบกับการร้องเล่น เต้นระบำ ไปกับเนื้อเรื่องเกี่ยวพันเหตุการณ์นั้น นักแสดงหลักๆในเรื่องนี้ได้แก่มาริลินเคทกาสเนอร์ รับบทนางมาณวิกา โบ๊ทธาราธิภารับบทมันตรา หมอก้องพันตรีนายแพทย์สรวิทย์สุบุญรับบทสุขะ ตีวิวิทย์บวรกิรติขจรรับบทมหิทธิ เอนรินทร์ณบางช้างรับบทนางวาสนา นุ่นดารันทิตากวินรับบทนางมายา ร่วมด้วยครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์ ท็อปดารานีนุชประสุทธนาวิน ผัดไทยดีใจดีดีดี ธงธงนาทีธีรเสรีวงศ์ อิงอิงธุรดีอารีรอบ และจีนี่ออนลินลีลาบูรณธนกูล เรื่องราวที่สร้างขึ้นจะดำเนินไปอย่างไรต้องรอชมในวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน รอบ สิบสี่ นาฬิกาและ สิบเก้า นาฬิกา และวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน รอบ สิบสี่ นาฬิกา ในราคาบัตร ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท จองบัตรที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ เพจสารพันบันเทิงจะเล่าเรื่องราวของนารีพิฆาตคนนี้ให้ฟัง นางมาณวิกา หรือจินจามานวิกา นางมารตัวแม่ที่คุกคามให้ร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนต้องธรณีสูบ คนส่วนใหญ่รับรู้ว่าคู่เวรของพระพุทธเจ้าคือพระเทวทัต ซึ่งมีความแค้นเคืองกับพระพุทธเจ้ามานับชาติไม่ถ้วนตั้งแต่อดีต มีต้นเขาเมื่อสมัยที่ทั้งคู่เกิดเป็นพ่อค้า พระเทวทัตเป็นพ่อค้าสายเทา จิตละโมบ ชอบทุจริตคอร์รัปชัน เอารัดเอาเปรียบเบียดบังลูกค้าตลอดเวลา วันหนึ่งพ่อค้าสายเทาเดินไปในตลาด พบหญิงชราผู้ดีตกยากคนหนึ่งร้องขายถาดทองคำ ถาดใบนี้เป็นทองคำแท้ของตระกูล ครอบครัวนางประสบชะตากรรม ทำให้ฐานะครอบครัวยากจนลง พ่อค้าสายเทาเดินมาหยิบจับถาดใบนั้น แม้จะรู้เต็มอกว่าเป็นทองคำแท้ แต่ความละโมบตามสันดานเดิมเข้าครอบงำ เขาบอกหญิงชราว่านี่ไม่ใช่ทองคำแท้มันเป็นของปลอม ว่าแล้วก็กดราคาขอซื้อถาดในราคาถูกๆนางจึงไม่ยอมขายให้ ในเวลาเดียวกัน พระพุทธเจ้าในชาติที่เป็นพ่อค้าสายขาวก็เข้ามาหาหญิงชรา และเสนอราคาซื้อตามความจริง หญิงชรารับเงินแล้วก็เดินกลับบ้านไป เหตุนี้พ่อค้าสายเทาจึงผูกพยาบาทจองเวรตั้งแต่นั้น โดยกอบเอาทรายขึ้นมาไว้บนฝ่ามือ ค่อยๆโรยเม็ดทรายลงพื้นดิน และประกาศว่าข้าจะขอจองล้างจองผลาญกับชายผู้นี้ไม่สิ้นสุด ทรายหนึ่งเม็ดเท่ากับหนึ่งชาติ ลองดูว่าทรายหนึ่งกำมือจะมากมายขนาดไหน พ่อค้าสายเทาจองล้างจองผลาญพ่อค้าสายขาวมานับชาติไม่ถ้วน มาถึงชาติพระเวสสันดร พระชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ในการบำเพ็ญทานบารมี พ่อค้าสายขาวเกิดเป็นพระเวสสันดร และพ่อค้าสายเทาเกิดเป็นชูชกพราหมณ์เฒ่า มีเมียสาวรุ่นคราวลูกชื่ออมิตดา ซึ่งชาติต่อไปนางผู้นี้คือนางมาณวิกานั่นเอง ชูชกพราหมณ์แก่ๆงกงกเงินเงินมีชีวิตด้วยการขอ แม้รูปร่างจะอัปลักษณ์แต่ปากหวานพูดสิ่งใดคนก็คล้อยตาม บริจาคทานให้หมดหน้าตัก จนเป็นผู้ขอที่ร่ำรวยมาก เมืองไทยวันนี้มีการสร้างชูชกเป็นวัตถุมงคลด้านเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ชูชกเอาเงินที่ขอได้ไปฝากเพื่อนคนหนึ่ง จนเวลาผ่านไประยะหนึ่ง ชูชกกลับมาเอาเงินที่ฝากเพื่อนไว้ แต่เพื่อนใช้เงินไปหมดแล้ว ชูชกจึงขอเอาลูกสาวเพื่อนคือนางอมิตดาไปเป็นเมีย นางอมิตดาเป็นคนดีมาก ไม่คิดรังเกียจหน้าตารูปร่างผัวแม้แต่นิดเฝ้าเอาใจปรนนิบัติ หุงหาอาหารการบ้านการเรือนครบถ้วนมิได้ขาด ดีจนบรรดาเมียพราหมณ์อื่นๆมาด่าทอนาง เพราะบรรดาเมียเมียของพราหมณ์คนอื่น โดนผัวด่าที่ไม่เอาใจปรนนิบัติสามีเหมือนนางอมิตดา ชูชกทราบเรื่องเลยบอกให้นางเลิกปรนนิบัติพัดวีเสีย ต่อไปผัวแก่จะทำงานเอง นางว่าอย่ากระนั้นเลย หาทาสมารับใช้ดีกว่า นางบอกชูชกว่า ตอนนี้พระเวสสันดรมาบำเพ็ญเพียรในป่า พระองค์ใฝ่การบริจาคทาน จึงให้ชูชกไปขอกันหาชาลี ลูกของพระเวสสันดรกับนางมัตสีมาเป็นทาสในเรือน วันหนึ่ง ชูชกใช้เชือกมัดมือสองพี่น้องลากจูงผ่านหน้าที่ประทับ พระเจ้าสัญชัยทอดพระเนตรเห็นหลานก็จำได้ จึงให้เสนาอามาตย์ไปพาชูชกมาเข้าเฝ้า และไถ่ตัวหลานด้วยเงิน และของมีค่าจำนวนมากมายมหาศาล ชูชกร่ำรวยในพริบตาใช้ชีวิตบริโภคนิยม กินอิ่มด้วยอาหารชั้นดีทุกมื้อ มีสาวๆมาทอดกายบำเรอกามแลกกับเงินค่าจ้างมากมายหลายคน และกินกินกินแบบไม่บรรยะบันยังจนท้องแตกตาย เหตุนั้นนางอมิตดามีรักชูชก จึงกล่าวโทษว่าพระเวสสันดรคือต้นเหตุที่ทำให้ผัวของนางต้องตาย ในชาติใหม่ พระเวสสันดรเสวยพระชาติเป็นพระโคดมพุทธเจ้า ชูชกเกิดเป็นพระเทวทัต นางอมิตดาเกิดเป็นนางมาณวิกา หรือจินจามาณวิกา นางนับถือพวกเดียรถีที่เปิดสำนักอยู่ข้างๆวัดพระเชตวันมหาวิหารที่พำนักของพระพุทธเจ้า ครานั้นนางมีจิตมุ่งร้ายในพุทธศาสนา รับอาสาจากพวกปริพาชกที่เสียประโยชน์ เพราะลูกศิษย์ลูกหาย้ายไปฟังธรรม ทำบุญที่วัดพระเชตวันกันหมด นางมาณวิกาจึงอาสาเจ้าลัทธิวางแผนนารีพิฆาตพระศาสดา นางเข้าปะปนในหมู่สาวกทั้งชายและหญิงของพระพุทธเจ้า แฝงตัวในวัดเชตวันนานถึง แปดเก้า เดือน ทุกวันตกเย็นนางจะกลับสำนัก แต่ไม่เดินในเส้นทางหลัก แกล้งเดินหายไปทางท้ายวัด เพื่อออกเส้นทางที่ไม่มีคนเห็น วันรุ่งขึ้นนางเข้าวัดแต่เช้ามืดด้วยเส้นทางหลังวัด แล้วทำทีเป็นเดินหน่วยนาฏให้ผู้คนเห็นว่านางไม่ได้กลับบ้าน จนได้โอกาสเหมาะ วันหนึ่งนางนำเอากลึงไม้นูนผูกด้วยเชือกไว้ที่เอว ห่มสารีคลุมกาย ทำทีเป็นหญิงท้องแก่ เดินอุ้ยอ้ายเข้าไปยืนหน้าที่ประทับ กล่าวหาพระพุทธเจ้าว่าคือพ่อของเด็กในท้อง ผู้คนที่นั่งฟังธรรมได้ยินเช่นนั้นก็แตกฮือ ตกตะลึง หลายคนไม่เชื่อ บางคนเริ่มสงสัยในความบริสุทธิ์ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะนางมักบอกกับชาวบ้านว่านางพักที่วัดในเรือนของสมณะโคดม ท่านสมณะโคดมไปตัดฟืนดีกว่ามาเทศนาอยู่อย่างนี้ เวลาที่คลอดลูกเราจะได้ไม่ลำบาก นางว่า พระพุทธเจ้ากล่าวเสียงอ่อนโยน เปิดเผยด้วยสีหน้าสงบว่า ดูก่อนน้องหญิง เรื่องที่เจ้าพูดคนอื่นมิได้รับรู้ด้วย มีเพียงเธอกับฉันที่รู้กันแค่สองคน ใช่มีท่านกับฉันที่รู้กันแค่สองคน เหตุการณ์นี้พระอินทร์อยู่ไม่ได้เพราะร้อนอาจดังไฟผลาญ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆต้องรีบแก้ปัญหานี้ จึงมีบัญชาให้เทวดาองค์หนึ่งแปลงกายเป็นหนูปีนไต่ไปบนตัวนางมาณวิกา และกัดสายคาดผ้าที่ผูกท่อนไม้ไว้กับท้องนางจนหลุดร่วงลงมากองที่พื้น ความจริงจึงปรากฏผู้มาฟังธรรมต่างกลด่าขว้างหินใส่ หมายจะรุมประชาทัณฑ์นางเลยวิ่งหนีไป แต่ใช่ว่านางจะพ้นบาป ผลกรรมที่ใส่ความพระพุทธองค์ก็ส่งผลทันทีที่พ้นเขตวัด นางถูกธรณีสูบสู่นรกอเวจี ในชาตินี้พระเทวทัตไม่ได้เป็นอะไรกับนางมาณวิกา หากแต่พระเทวทัตได้จองเวรถึงขนาดจะหมายปองชีวิตพระพุทธเจ้าและทำคณะสงฆ์แตกแยก วาระสุดท้ายพระเทวทัตจะขอขมาพระพุทธองค์แต่ถูกธรณีสูบเสียก่อน